สินค้าคงคลังยังไงถึงเหมาะ ปัจจัยที่ใช้ในการกำหนดปริมาณของสินค้าคงคลัง การพิจารณาถึงปริมาณของสินค้าคงคลังในระดับที่ถูกต้องนั้นเป็นเรื่องค่อนข้างยากครับ จึงจำเป็นที่คุณจะต้องมีตัวช่วยกำหนดปริมาณของสินค้าคงคลังในระดับที่เหมาะสม อันได้แก่ 1. จุดมุ่งหมายหลักในการมีสินค้าคงคลัง เพื่อให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่สะดุดหรือหยุดชะงัก แต่บางครั้งอาจมีจุดมุ่งหมายอื่น เช่น การเก็งกำไร หรือส่วนลดเงินสดจากซัพพลายเออร์ในการสั่งซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก 2. ถ้าเป็นธุรกิจที่มีการซื้อขายตามฤดูกาล การกำหนดปริมาณก็จะต่างกันไปในแต่ละช่วง 3. ถ้าวงจรชีวิตของสินค้าสั้น จะมีปริมาณสินค้าคงคลังมาก ก็คงไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอนครับ 4. ความนิยมในตัวสินค้าจะเป็นตัวกำหนดปริมาณที่ดีเช่นกัน 5. ธุรกิจที่ต้องสั่งซื้อวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์ เป็นไปได้ที่จะมีการจัดส่งล่าช้า ต้องมีสินค้าเผื่อสำรองเก็บไว้ด้วยนะครับ 6. การนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ในการบริหารสินค้าคงคลัง ช่วยไม่ให้เสียโอกาสในการขายสินค้าให้แก่ลูกค้าครับ อาจจะยอมเสียเงินมากหน่อยกับระบบนี้ แต่แน่นอนครับว่าจะช่วยให้คุณประหยัดในระยะยาวได้แน่นอน 7. การเปลี่ยนแปลงนโยบายของภาครัฐ ซึ่งทำให้เกิดทั้งโอกาสหรืออุปสรรคต่อการดำเนินธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในธุรกิจที่ขึ้นกับนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐครับ และ 8. การกำหนดปริมาณของสินค้าคงคลังของธุรกิจ ต้องมีปริมาณสินค้าคงคลังที่เหมาะสม และมีต้นทุนในการบริหารต่ำที่สุด ทิปส์เด็ดๆ กับเคล็ดลับเรื่องสินค้าคงคลัง คำสั่งซื้อในอดีตเป็นข้อมูลที่สำคัญในการกำหนดปริมาณสินค้าคงคลังในอนาคตครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสินค้าคงคลัง ในคราวหน้าเรามาก่อร่างสร้างธุรกิจกันต่อนะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมมาติดตามกันที่นี่ครับ theowner.tv ครับ